ครับ ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ มีเรื่องมา พูดมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับพระ ที่ผมเอามา ให้เพื่อนๆและพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ก็มีนะครับ พี่ท่านหนึ่งครับ ทักไลน์เข้ามาสอบถามผมนะครับ เกี่ยวกับ พระสมเด็จปกโพของหลวงพ่อกวยนะครับ ก็คือองค์นี้นะครับ ก็คือสอบถามผมนะครับว่าอยากขอเช่าบูชานะครับ ผมก็ บอกพี่เขาไปตรงๆนะครับว่า ผมเองก็ ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นพระ แท้หรือพระปลอมอะไรเงี้ยครับ แต่พี่เขาบอกว่าเขาดูแล้วเขาชอบนะครับ เขาดูแล้วเขาชอบแล้วเขาก็ คิดว่า เป็นพระแท้นะครับ ผมก็เลยถาม กับพี่เขาไปว่า ถ้าพี่ดูแท้นะครับแล้วพี่จะ เปิดบูชาให้ผมเท่าไหร่นะครับ เขาก็ตอบกลับมาว่า สัก10,000ได้ไหม ผมก็เลย ตอบกลับพี่ไปว่า 10,000ผมยังพอมี ติดบ้านติดเรือนอยู่ครับผมยังไม่ปล่อยหรอกครับผม เขาก็เลย คอมเมนต์กลับไปทักกลับมาบอกว่า ถ้าอยากปล่อยก็ บอกพี่นะอะไรเงี้ยครับ คืออันนี้ก็เป็น เรื่องเล่านะครับ เอามาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับ คือผมก็บอกไปตรงๆอะเนาะ แต่คราวนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาพูดถึง เรื่องราวนะครับ ที่ว่าเราทุกวันนี้นะครับ เราส่องพระนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เราส่องพระเพื่อดูอะไรครับ เพื่อดูความ เก่า ดูความเก่าขององค์พระ หรือว่าเราดูตำหนิกัน พระสมัยเก่า พระปีลึก คือแต่ก่อนเนาะที่ผมไป ถามคนเฒ่าคนแก่อะไรเงี้ยประมาณ ก็คนเฒ่าคนแก่ที่ว่าเล่นพระ เล่นเหรียญอะไรกันนี่ก็คือเป็นคนสูงอายุนะครับ แล้วก็ คนเฒ่าคนแก่ก็ไม่มีอะไรแบบทำกันอะไรเงี้ยเนาะ ก็เอาพระเอาอะไรมานั่งส่องกันอวดกัน อวดชมบารมีกันอะไรเงี้ยครับประมาณ แล้วก็ส่องดูเนื้อหาสาระ ดูผิวพรรณ ดูความเก่า ดูแบบ องค์พระถึงยุคถึง กาลเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็คือสมัยก่อนก็ยิ่งเก่ายิ่งดีนะครับยิ่งเก่ายิ่งสวยแล้วก็ ยิ่งถึงยุคด้วยก็ยิ่งดีเลย ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> แต่มาสมัยนี้นะครับกลับกลายเป็นว่า เราส่องพระกันเพื่อดูตำหนิมากกว่า คือเปรียบเทียบจากเซียนสมัยนี้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็คือ เซียนสมัยนี้เขาจะส่องหาตำหนิ มากกว่า ส่องดูความเก่า ของเนื้อองค์พระ ว่าถึงยุคถึงสมัยไหม ก็คือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้จะเป็น พุทธพาณิชย์ซะมากกว่า ก็เลยเกิดเป็น มีเซียนใหม่ๆ เซียนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะแยะไปหมด ก็คือเซียนสมัยใหม่เขาจะไม่จดจำนะครับเรื่อง แบบเนื้อเรื่อง พระถึงยุคถึงสมัยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณ แต่ส่วนมากเซียนสมัยใหม่จะจดจำตำหนิ จดจำตำหนิอย่างเดียวเลย เพราะว่าเซียนสมัยใหม่เขาไม่ได้คิด ถึงแบบ เนื้อหาสาระนะครับว่า พระแต่ละองค์ พระผงพระเหรียญนั้นจะต้องพอสอลึกๆจะต้องผิวพรรณเป็นยังไง แต่ว่าจะ กลับกลายว่าจะเป็นการดูตำหนิซะมากกว่าเพราะว่าเป็นพุทธพาณิชย์เนาะก็คือแบบ เขาทำมาหากินทางด้านนี้ มันก็ ยังว่าแหละครับก็เลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้คนดูพระที่ตำหนิ มากกว่าดูที่ผิวพรรณองค์พระ แต่ส่วนตัวผมนะครับผมส่องพระผมก็ ศึกษาดูจากว่าเหรียญนี้ ปีนี้ ผิวพรรณเหรียญ อย่างพระผงก็ดูความเก่า ดูของเนื้อองค์พระครับว่าถึงยุคถึงสมัยไหมอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมแล้ว ก็อย่างองค์นี้นะครับผมก็ ผมดูผมก็ว่าเก่านะครับ เก่า ดูผิวพรรณวรรณะดูเนื้อหาก็ ก้านใบพงใบโพก็ชัด ก็เป็นพระปีลึกพ.ศ. 2512นะครับ ก่อนสมเด็จปกโพ2513แต่ผมดูพระสมเด็จที่ว่าเซียนเขาเอามาให้ดู ผมดูความชัดด้านหน้าก็ไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ก็ยังเป็นพระปี2513อยู่ ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่า หลวงพ่อกวยท่าน แบบ พิมพ์พระด้านหน้าทำไมถึงไม่ชัดนะครับผมก็งง คือพระของท่านท่านกดพิมพ์ เองหรือให้คนช่วยกดนะครับ คือพระท่านที่ท่านทำบล็อกทำหรือคนที่ว่าทำบล็อกมาถวายท่าน บล็อกก็น่าจะคมชัดนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อผมว่าท่านก็อยากให้พระของท่านสวยงามเนาะ ใครได้พบใครได้เจอหรือใครได้แบบ ได้มีเนาะจะได้ ชมท่านว่าพระของหลวงพ่อ สวยเหมือนกับที่ท่านตั้งใจทำ อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ายันด้านหลัง ก็คมชัดนะครับ ของผมก็จะเป็นยัน จมนะครับ ยันอะไรเนาะผมก็ลืม ยันนะโมพุทธายะหรือเปล่าครับ จับพระท่านทีไรมือผมสั่นทุกทีเลย คือเอามาให้เพื่อนๆดูครับก็ไม่ใช่ว่า เอาพระตัวเองมาอวดขายอวดอะไรนะครับแต่ว่า เอามาให้ดูแบบเป็น ดูความเก่าดูอะไรเงี้ยประมาณ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนาะ คือพระก็ ราคาก็ที่เขา เปิดบูชากันใน เซียนก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่เงินผมหรอกครับมันก็เป็นเงินของเพื่อนๆพี่ๆกันนะ แต่ว่าก็ อยากให้ดูนะ เผื่อมีความรู้เล็กๆน้อยๆครับไว้เวลาเช่าหาบูชา ส่วนตำหนิถามว่าดูได้ไหมก็ ดูเป็นองค์ประกอบด้วยก็ได้ครับแต่ว่าเราก็อย่าไป คือ ปิดหูดูพระครับ แล้วก็ ดูความเป็นไปได้ครับเนื้อหาสาระเนื้อองค์พระ อายุพศมัน เนื้อพระพศพระมันตรงกันไหมอะไรประมาณนี้ครับ อย่างขอบข้างก็ มีองค์ประกอบอะไรบ้างเนาะบล็อกพระอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เคยบอกเพื่อนๆพี่ๆไปแล้วนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ เขาเรียกว่าไงนะครับ มันทำได้แล้วก็ขายอย่างพระของหลวงพ่อกวยท่านก็ มีมากมายนะครับแล้วก็ มีทั้งเล่นหาไม่เล่นหา อย่างพิมพ์ พระศิวลีนะครับมีย่ามไม่มีย่ามก็ อันนั้นก็เป็นประเด็นดราม่ามาทีหนึ่งแล้วนะครับว่า ไม่มีย่ามเป็นของหลวงพ่อกวยแล้วก็ มีย่ามไม่ใช่ของหลวงพ่อกวยนะครับเป็นพระโรงงานอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลอง คิดถึงนักโบราณคดีนะครับว่า เวลาเขาขุดพบ พวก วัตถุโบราณอะไรเงี้ยครับ พอเขาวัตถุโบราณขึ้นมาแล้วเขาดูตำหนิหรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาดูความเก่า ว่า วัตถุโบราณที่ขุดพบเจอนั้น มีอายุเท่าไรยังไง อันนั้นเขาดูตำหนิหรือเปล่านะครับผมก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ คือผมก็ไม่เคยเห็นนักโบราณคดีเขาพูดว่า ขุดพบวัตถุโบราณชิ้นนี้แล้วเอามาดูตำหนิตรงนี้แล้ว สรุปว่าปลอมนะครับ หรือดูแล้วเป็นแบบแท้นะครับอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆก็ลอง ใช้วิจารณญาณดูนะครับผม ก็ <coughs> ฝนตกบ่อยนะครับช่วงนี้ก็เหมือนจะเป็นหวัดได้นะครับ เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ อย่างพระสมเด็จ อันนี้ครับ เกศชัยโยนะครับพิมพ์9ชั้นนี่ก็ นี่ผมก็ดู ผมก็ได้มาผมก็ดูความเก่า ดูเนื้อนะครับว่าศึกษา ว่าออกวัดไหนยังไง ที่มาที่ไปยังไง ผมก็ศึกษานะครับเพื่อนๆว่ามีข้อมูลมี ที่มาที่ไปไหมอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ จากที่ว่าเข้าไปศึกษาเขาก็บอกว่า ถ้ามีมวลสารของพระสมเด็จโตนะครับเนื้อจะออก เหลืองๆนะครับ เหลืองๆปนขาวนะครับ กล้องไม่ชัด เนี่ย ก็จะออกขาวๆมองสบายตานะครับ ไม่แข็งกระด้าง แต่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เกศชโยนะครับ9ชั้น ผมก็ไม่รู้ครับเล่นหากันหรือเปล่านะครับ เอาไปลงถามในกลุ่มในอะไรก็ สอบถามยังไงก็เงียบกริบครับไม่มี เสียงตอบรับอะไรเลย ผมก็งงว่าเอ๊ะสมาคมนี้เขาตั้งมา เพื่ออะไรเนาะ คือสอบถามพระอะไรไปก็ ไม่มีคำตอบครับ คือต่างคนก็ต่างโพสต์ขายแต่พระตัวเอง ผมก็ว่าการตั้งสมาคมก็น่าจะ เหมือนแบบเป็น ปรึกษาได้อะไรได้อย่างนี้เนาะ พี่ๆเพื่อนๆครับพระองค์นี้ผมได้มา พอจะทราบที่มาที่ไปไหมครับอะไร เราจะได้มีข้อมูล เพื่อเป็นแนวทางการศึกษาไป เนี่ยครับผมก็ส่องดูความเก่าดูความ สวยงาม เนื้อมวลสารอะไร ก็ยังคิดว่าก็เนื้อองค์พระก็สวย เหมือนคลิปน้องของ4มีนานะครับผมก็เคยเข้าไปดูนะครับ คลิปของน้องเขาก็ บอก ดูถึงความเก่าของเนื้อหา องค์พระอะไรผมก็ว่ามันก็ มีข้อมูลที่เป็นไปได้แล้วก็น่าเชื่อถือมาก ผมก็ชอบไปดูคลิปของน้องเขาเหมือนกันครับ ก็เป็นแฟน FC เขาเหมือนกันครับ อย่างเหรียญ เนี่ยครับ เหรียญของหลวงปู่สุขนะครับเหรียญหล่อประภาพิมพ์ตัดชิดนะครับ องค์นี้ก็มีเรื่องเล่านะครับ ผมเอาไปลง สอบถามในกลุ่ม ก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้ามาทักคอมเมนต์ ว่าสวยว่าแท้ สวยครับแท้ครับ ดูดีครับ แต่แล้วก็มีเซียนใหญ่ท่านหนึ่งครับ คอมเมนต์2คำครับไม่แท้ พอบอกไม่แท้ผมก็เลย ถามกลับไปว่าไม่แท้ตรงไหนครับ เขาก็คอมเมนต์ตอบกลับมาว่า ไม่แท้ ตรงที่ผม มีประสบการณ์เจอพระมากกว่าคุณ ดูคำตอบเขาเนี่ย ผมนี่งงเต็กเลย ผมก็คิดว่าแต่ไม่แท้เพราะว่า เนื้อไม่ใช่ หรือพิมพ์ไม่ถูก หรือว่าแบบอะไรเงี้ยครับความเก่าไม่ถึง ผมก็น่าจะมานั่งพิจารณาว่าพระของเรามัน ไม่จริงอย่างที่พี่เขาว่ามาไว้อะไรอย่างนี้ อันนี้กลับกลายเป็นแบบบอกว่า จากประสบการณ์ที่ผมดูพระมามากกว่าคุณ แล้วถ้าคุณดูพระที่ว่าไม่แท้นะครับ แล้วคุณมาเจอพระองค์อื่นๆที่คุณไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นพิมพ์ไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยแล้วคุณมาบอกว่า พระของคนอื่นไม่แท้เนี่ยครับ แต่ก็มีเพื่อนๆนะครับในกลุ่มก็ ทักแชทมาตอบมาบอกให้กำลังใจผมนะครับว่า ไม่ต้องไปฟังนะครับ คนคนนี้เขาดูพระของคนอื่นไม่แท้มาเป็นร้อยๆคนแล้วครับว่า ผมก็เลยมา คงน่าจะเป็นแบบ อย่างที่เพื่อน เขาทักแชทมาบอก พอผมก็ไปดู ในโพสต์ของคนอื่นก็มีเหมือนกันครับว่า ไม่แท้ไม่อะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่กี่วันก็เอาพระตัวเอง มาโพสต์ในกลุ่มนะครับว่าพระของหลวงปู่สุข ต้องเป็นพิมพ์นี้แบบนี้ ลักษณะแบบนี้เนื้อนี้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ลงขาย ในกลุ่ม องค์ละ 2-3 แสนนะครับ ทั้งๆที่ก็มีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆบางท่านก็เข้าไป คอมเมนต์อยู่ครับว่า ดูไม่ผ่านดูอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตอบกลับมาว่าถ้ามีแบบนี้เอามาขายผมนะครับไม่ต้องรับประกันแท้มา ผมนี่ก็ มันก็เป็นไปได้หลายอย่างนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ทุกวันนี้ครับ มันเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกตั้งกลุ่มมาขายของอะไรเงี้ยครับ เหมือนแฟนผมเลยครับแฟนผมเขาก็ค้าขายออนไลน์เนี่ยครับ เขาก็มีกลุ่มมีอะไรแต่นั้นเขาค้าขายเนาะ แต่อันนี้เราเป็นกลุ่มที่ว่า ศึกษา พระ หลวงพ่อนู่นหลวงพ่อนี่อะไรเงี้ยครับก็น่าจะมีแบบ เป็นอะไรที่แบบ มันน่าจะ ฟังดูแล้วมันน่าจะมี เนื้อหาสาระอะไรที่มันแบบมากๆสักหน่อย อย่างพระของหลวงปู่สุขท่านก็สร้างมามากมายนะครับ ท่านก็ไม่ได้ว่าสร้างมาแค่ พิมพ์ที่เล่นหานิยม เผลอๆพิมพ์ที่เล่นหานิยม หลวงพ่อท่านอาจจะไม่ได้ปลุกเสกก็ได้นะครับ แล้วก็ดันมีราคาแพง หลายๆแสนอีกต่างหาก คือจากที่ผมทราบมานะครับเพื่อนๆพี่ๆก็คือ พระของหลวงปู่สุขท่านมีมากนะครับ แล้วก็ โอ้กล้องผมก็เบลอ ก็มีมากครับก็เลยแบบ อันนี้ก็เลยจำแนก แจกพิมพ์นะครับว่า องค์นู้นไม่เล่นองค์นี้ไม่เล่นนะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อที่ว่าจะทำให้พระของหลวงปู่สุขท่านเหลือน้อยลงนะครับ แล้วก็เปิดราคาที่ว่าค่อนข้างจะแพงนะครับ ให้สมกับที่เป็นพระ ที่ว่าปีลึกแล้วก็ จะได้มีราคาแพงๆนะครับ ผู้มีบารมีเท่านั้นนะครับที่จะได้ครอบครองอะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วพระของหลวงปู่สุขท่านมีมากนะครับ ก็เป็น เรื่องเล่าแบบกึ่งขำๆครับเพื่อนๆพี่ๆครับผมก็ มีประสบการณ์ก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับว่า ทุกวันนี้มันเป็น แบบนี้จริงๆนะครับ ผมเลยส่องพระ มัวไปหมดเลยครับวันนี้ เนี่ยครับก็มีรอยตะบงตะไบ พระผมก็ได้มาเนี่ยครับเนื้อ อย่างของผมเป็นชิน ผมก็เข้าไปศึกษานะครับก็เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะหล่อด้วย เนื้อสำริดก็จะมี ทั้งทองนะครับแล้วก็เงิน ทองแดง แล้วก็นาคนะครับบางพิมพ์นะครับ แล้วส่วนมากก็จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนี่ยครับของผมก็มีเกือบ3เนื้อนะครับรวมผสมอยู่นะครับ เวลาตั้งใจส่องก็ไม่ชัดนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับ คือบางทีพระที่ว่า <coughs> เพื่อนๆพี่ๆมีนะครับแล้วเอาไปลงในกลุ่มในอะไรแล้วแบบ โดนทักมาว่าไม่แท้มั่งอะไรมั่งเนี่ยครับมันเกิดการเสียกำลังใจนะครับ แล้วก็เกิดความลังเลครับว่า พระเราอาจจะไม่แท้จริงๆนะครับก็อย่าด่วนไปสรุปกับคนคนเดียวนะครับ เพราะอย่างที่ผมเคยเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับพระบางครั้งที่เราไม่เคยพบเจอนะครับแล้ว ที่เราไม่เคยพบนะครับหรือไม่เคยเจอพิมพ์ พระของหลวงพ่อนั้นๆไปนะครับก็อย่าไปด่วน สรุปว่าท่านไม่ได้สร้างนะครับ หรือว่าจะไม่มีนะครับต้องหาข้อมูลก่อนนะครับ อย่างเซียนเขาก็เลือกเล่นนะครับว่าเขาจะเล่นพิมพ์ไหนยังไงนะครับอันนั้นก็ เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ แต่เขาก็ไม่น่าจะ มาพูดนะครับว่าพระของหลวงพ่อนะครับ พิมพ์นู้นพิมพ์นี้ไม่เล่นแล้วเป็นพระปลอมนะครับ มันเสีย คือทำให้เราเสียกำลังใจนะครับ เนี่ยครับ รอยตะบงตะไบนะครับ โอ้ยลายตามากเลยครับเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับมือผมสั่น ครับ ก็คือเป็นเรื่อง เอามาพูดมาเล่าแบ่งเพื่อนๆพี่ๆฟังเนาะผมก็ คือบางทีได้ยินได้ฟังแล้วก็ เชื่อนะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับบางท่านก็คงจะเคยมีประสบการณ์แบบผมนะครับ ขยาย โอเคครับเพื่อนๆพี่ๆครับคลิปนี้ก็ คุยกัน พอสนุกสนานครับ ก็ช่วงนี้ฝนตก ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ